เพราะพิษเศรษฐกิจปากท้อง เรื่องราวเดือดร้อนมันมีมากมายท้อตั้งหมดตกงานนี่กองดอกบานตายแล้วตาย
กรุงเทพต้องเป็นเมืองแห่งโอกาส พรรคเพื่อไทยพร้อมที่จะเปลี่ยนกรุงเทพให้เป็น Blockchain Hub และเป็น Fintech Center เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่เข้ามาช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีค่ะ ความหลากหลายจะยังคงอยู่ ความเหลื่อมล้ำจะหมดไป และกรุงเทพมหานครภายใต้การดูแลของพรรคเพื่อไทยจะใหญ่พอสำหรับพี่น้องประชาชนทุกคนค่ะ
คนไทยครับมีของดีอยู่แล้ว แต่เรายังไม่มีตัวจุดระเบิดครับ นโยบายหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ที่จะสร้างเงินจากความคิดสร้างสรรค์ของคนในแต่ละครอบครัว เราจะสร้างงานกว่า ยี่สิบ ล้านตำแหน่ง ที่มีรายได้มากกว่า สองแสน บาทต่อปีให้กับพี่น้องประชาชน
เราจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำจากวันละสามร้อยเป็นหกร้อยบาทครับแล้วเราจะขึ้นเงินขั้นต่ำของคนที่จบปริญญาตรีและข้าราชการครับ เป็น สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนภายในปี เจ็ดสิบ ครับ
เราจะเป็นมหานครแห่งความหลากหลาย คนคิดต่างต้องไม่ถูกทำร้ายและกีดกันการแสดงออกต้องไม่ถูกตีกรอบ ด้วยความคิดที่ล้าสมัยในสังคมต้องเปิดโอกาสให้เปลี่ยนไปตามยุคและสมัยได้เราจะสร้างมหานครแห่งความเท่าเทียมที่ทุกคนเท่ากัน มีผู้นำและสสที่รับผิดชอบรับฟังเสียงของประชาชนอย่างแท้จริงทำให้สวสองร้อยห้าสิบคนได้ทำตามฉันทามติของประชาชนสนับสนุนให้พรรคเพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาล ทำให้ความหวังของคนกรุงเทพเป็นจริง และส่งต่ออนาคตที่ดีกว่าให้กับลูกหลานของเราทุกคน
และนี่คือความหวังของคนกรุงเทพฮะ
และตอนนี้ค่ะ ผู้สมัครสสกทม ของพรรคเพื่อไทยทั้ง สามสิบสาม คน สามสิบสาม เขต พร้อมแล้วที่จะขึ้นมาแนะนำตัวให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นหน้าค่าตาและรู้จักกัน
เพื่อแลนสไลด์ เลือกพรรคเพื่อไทย